ต้องรอใส่บาตรนะ วันนี้ฝนตก รออยู่หน้าบ้าน ต้องรอใส่บาตร
เดี๋ยวนี้
รอพระ
ก็ต้องบอก จ้ะ ดูตาสิ มันตามันหายไปแล้ว สบายเลย
เออ อ่ะ นอนรอลูกรอ
นอนรอนะ
อ่ะ เรียบร้อยมากเลย รอพระลูก พระยังไม่มา นอนได้ลูก นอนรอเลย
ดูตา
ลองนอนรอ นอนรอเลยลูก รอ